วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนกล้วยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาดู ต้นไม้ด่างนะคะ ตั้งแต่วันก่อนที่เรามารีวิวไปแล้วว่าตอนนี้มันมีเหลือมีขายกันไปยังไง เพราะว่าหลายๆท่านสอบถามมามากมายนะคะว่า เจ้าของเขา ขายไปหมดหรือยัง หรือว่าขายต้นห้าสิบบาทขึ้นไปเนี่ย จะมีเหลืออยู่อีกไหม บางคนบอกว่าสอบถามแล้วไม่เหลือเลย โทรมาก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ วันนี้เรามาดูถึงได้รู้ว่า มันเหลือน้อยค่ะ เหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะ ตรงมุมโน้นจะเห็นได้ว่าเหลือ เป็นต้นแม่เขาบอกเขาเก็บต้นแม่ไว้นะคะ อันนี้ไว้ขยายพันธุ์ค่ะ ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด่างหินอ่อนนะคะ อันนี้เขาเก็บไว้นะคะ จะเห็นด่างในใบนะ อันนี้เขาจะเก็บไว้เจ้าของเก็บไว้นะคะ แล้วนี่ก็ ต้นเล็กๆก็ หมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ เหลือแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ ต้นที่ว่า อ่า ห้าสิบบาทถึงสามร้อยบาทจะหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ตั้งแต่วันสองวันแรกที่เรามารีวิวเลยค่ะ เหลือแต่ต้น สี่ร้อยห้าร้อยขึ้นไปแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ สูงประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะคะ เป็นด่างขาวค่ะ เห็นนะคะใบ ต้นนี้เจ้าของบอกว่าขายค่ะ ด่างลงต้นเลยนะคะ แล้วก็โน่น มีหน่อเล็กๆอีกสองหน่อนะคะ เจ้าของบอกว่า สี่พัน บาทนะคะ มารับเองที่บ้านค่ะ ต้นนี้ค่ะ สวยนะ เห็นไหมคะ มันด่างแบบว่าหยิกๆน่ารักดีอะด่างด่างแบบว่าด่างขาว แต่ว่ามีความหยิก มีความงอ คือมีความแปลกนะคะ ต้นนี้มีความแปลกอยู่ในตัวค่ะ นะคะ จะด่างขาวและมีความหยิก มีขาว มีเหลือง มีปนกันไปแล้วก็ได้ ใต้ใบหนูนะ ใต้ใบเขาด่างจริงๆค่ะ ต้นนี้ค่ะ สวยมากเลยด่างแบบว่าใครมาก็เห็นบอกว่าเออมันด่างลงต้นแล้วต้นมันก็ดูแบบว่าไม่กลมนะคะ แต่ความด่างมีที่ลำต้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ลงมาเราจะเห็นได้เลยว่าลำต้นเขาด่าง แบบว่าต้นไม่กลมเหมือนต้นกล้วยทั่วไปนะคะ ต้นจะเป็นจะเห็นตรงนี้เป็นซี่ๆนะเห็นไหม ปกติต้นกล้วยมันจะกลม แต่ต้นนี้มันจะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็น เออน่ารักดีค่ะ แปลกๆดีนะ แล้วก็ชอบตรงมีหน่อสองหน่อนี้ด้วยค่ะ โอ้โห สี่พันบาทนะคะ ไม่แพงค่ะ เห็นกล้วยด่างมาเยอะนะคะ แต่ว่าความแปลกของต้นนี้เราถ่ายแนวตั้งให้ดูนะ มันจะมีความแปลกมากเลยค่ะ ตรงที่มันหยิกๆมันน่ารักเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นลิ้นฟ้าหรือว่าต้นเพกานะคะ มันเป็นต้นขาวอะค่ะ เป็นเผือกนะคะ มันเผือกไม่ใช่ด่างอะดูสิคะ พอยกออกมานี่ค่ะ เราดูความความเผือกของเขานะคะ สวยมากเราดูหลังใบนะคะ ดูค่ะ ขาวขาวนวลสวยมากเลยค่ะ ของจริงสวยมากเราถ่ายอาจจะดูว่ามีนั้นๆหน่อยนึง แต่ว่าสวยค่ะ นี่เจ้าของเขาตั้งราคาไว้ห้าพันบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็คืออสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นเฟซเป็นอะไรไว้ที่ใต้ด้านล่างข้อความหรือว่าท้ายคลิปนะคะ คนแถวนี้ก็จะเรียกเพกา บางคนก็ถ้าเป็นทางภาคอีสานภาคเหนืออะไร ที่เขานำมากินกับลาบนะคะ ฝักดิบๆหรือมาย่างไฟก่อนแล้วก็เอามาจิ้มน้ำพริกนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ แต่นี่ต้นนี้พญาจงอางด่างนะคะ ด่างด่างเกือบจะหมดใบเลยนะคะ เห็นไหมคะอ่ะต้นนี้หนึ่งพันบาทนะคะ เจ้าของบอกว่าหนึ่งพันบาทค่ะ นี่นะคะ ด่างจริงๆค่ะ อันนี้เป็นต้นต้นไม้ชนิดที่จะอยู่ในร่องอกยางนะ ที่สวนยางค่ะ อันนี้จะสวยเหมือนกันนะคะ ด่างซีกหนึ่งค่ะ เขียวครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งต้นนี้นะคะ มีความสูงประมาณหนึ่งฟุตค่ะ เจ้าของก็บอกว่าห้าร้อยบาทค่ะ คนคนถ่ายก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าชื่ออะไรนะคะ มาดูใต้ใบนะ ใต้ใบก็ด่างเหมือนกันค่ะ
ต้นหมังลี่
เห็นไหมคะ ต้นคาด่างนะคะ คาด่างค่ะ ต้นนี้แต่ว่าด่างจริงๆค่ะเนี่ย ด่างด่างข้างใบเห็นไหมตรงกลางใบเห็นไหมด่างเหลืองนะคะ อันนี้ต้นขานะขาที่เราใช้แกงทั่วไปนี่แหละค่ะ สวยนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ แต่ว่ามันเพิ่งเปลี่ยนกระถางหรือว่ายังไงไม่รู้แต่ว่ามีหน่อเลยนะคะ ต้นนี้ขายไม่แพงอ่ะหนึ่งพันบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ต้นหญ้าด่างนะไม่ทราบเหมือนกันว่าต้นชื่ออะไรนะแต่ด่างด่างมีด่างขาวแต่ต้นโน้ด่างขาวขาวไปเยอะมีเขียวน้อยนะนะคะต้นอีกต้นหนึ่งก็มีค่ะ ต้นหนึ่งด่างซีกหนึ่งนะคะ มีดอกด้วยนะคะ ต้นนี้มีดอกด้วยค่ะ เราไม่รู้จักชื่อค่ะ นี่เป็นบอนช้างลากด่างนะคะ ที่เราเห็นก็คือมีด่างจุดตรงนี้ด่างพอดูใบเล็กนี่ด่างค่ะ อันนี้เป็นแม่เดียวกันนะคะ เป็นแม่เดียวกันเลยนะคะ ด่างต้นนี้นะ ต้นละหนึ่งพันบาทนะคะ นี่ค่ะ สูงประมาณหกสิบเซนหรือว่าเจ็ดสิบเซนได้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะหนึ่งพันบาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่ามีใบด่างตรงนี้นะคะ อันนี้มีมีสามมีสามมีสองสองต้นนะคะข้างในนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะหนึ่งพันบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้บอนช้างลากบอนเขียวด่างค่ะ อันต้นที่เห็นนี่คือต้นคลุ้มด่างนะคะ ต้นคลุ้มหรือว่าต้นตะคลุ้ม อ่าด่างนะคะ นี่ค่ะหนึ่งกอเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นใบด่างๆนะคะหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ด่างสวยเหมือนกันค่ะ ต้นนี้นะสูงประมาณหนึ่งเมตรกับต้นคลุ้มด่างนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ หนึ่งพัน ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ต้นออดิบด่าง สูงประมาณหกสิบเซนติเมตรนะคะ ต้นนี้นะคะ เจ้าของบอกว่า ขายไม่แพงใครสนใจนี่นะคะ อ่า มารับหรือว่ามาดูที่บ้านเลยดีกว่านะคะ จะไม่ต้นไม้จะได้สวยไม่ไม่ไม่ช้ำนะคะ ถ้าส่งไปเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าไปถึงปลายทางแล้วจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าท่านใดสนใจก็ลอง ติดต่อเบอร์โทรมาได้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นบอนกระดาษค่ะ อันนี้ด่างนะคะ ต้นนี้บอนกระดาษด่างเหมือนกันนะคะ ของเขา มาตั้งไว้นะคะ สูงนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ค่ะ เรามาเจอแล้วค่ะเนี่ย บอนช้างลากด่างต้นใหญ่ด้วยนะคะ ด่างสวยด่างขาวอย่างนี้สวยมากเลยค่ะ สวยนะคะ เรามาถ่ายตั้งแต่ด้านโน้นของใบนะคะ รอดูนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ใบกว้างประมาณว่า สี่สิบเซนห้าสิบเซนยาวเป็น ยาวห้าสิบเซนกว้างสี่สิบเซนนะถ้าโคนใบตรงนู้นค่ะ แล้วปลายใบด่างด่างขาวสวยสวยมากเลยค่ะเนี่ย ดูสิคะ ขาวเห็นไหมเห็นรอยด่างไหมคะเนี่ยสะท้อนแสงไปนิดนึงค่ะ ความด่างของเขาสวยจริงๆค่ะเรามาดูด้านนี้นะ ค่ะ อันนี้ด้านใต้ใบนะคะ เสียดายนะคะ เจ้าของไม่อยู่ค่ะวันนี้ ต้นนี้ราคานะคะ บอนช้างลากด่างความสูงหนึ่งเมตรกว่า ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทค่ะ ใครสนใจนะคะ มาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ เพราะว่าบอนช้างลากตอนนี้ราคาขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีราคาอัปเดตขึ้นกันทุกวันเลยค่ะ ถ้าเมื่อก่อนอย่างต้นนี้นะคะ ประมาณสักสามพันบาทค่ะ เดือนสองเดือนที่แล้วนะคะ มาวันนี้บอนช้างลากแพงมากค่ะ เพราะเขาด่าง ด่างขาวแล้วด่างสวยจริงๆค่ะ ตรงนี้เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ด่าง แล้วใบใหญ่มากค่ะ คล้ายๆต้นโน้นเหมือนเสน่ห์จันด่างนะคะ เราเห็นแล้วนะ น่าจะใช่นะคะด่างเหมือนกันค่ะ เจ้าของไม่อยู่อธิบายไม่ค่อยถูกว่ามีต้นอะไรมั่งนะคะ แต่เห็นว่ามีต้นสวยๆเยอะนะของเขา ต้นไม้เขาสวยๆนะตรงนี้วันนี้ นอกจากกล้วยด่างแล้วเขายังมีอย่างอื่นเยอะนะที่นี่นะคะ